ด่วนคนป่าตอกรอบแรก ทีมชาติไทยกำลังรอพบมาเลเซียในรอบรองชนะเลิศ และลุ้นวัดกับเวียดนามในรอบชิงชนะเลิศ แฟนบอลชาวไทยต่างเต็มไปด้วยความตื่นเต้น ความหวังและแรงเชียร์ที่ไม่เคยลดลงเลยตลอดทัวร์นาเมนต์นี้ บรรยากาศในประเทศแทบลุกเป็นไฟตั้งแต่เสียงนกหวีดเริ่มนัดแรก ทุกสายตาจับจ้องผลงานของทัพช้างศึก และเมื่อทีมชาติไทยสามารถผ่านรอบแรกมาได้แบบมั่นคง รายชื่อคู่แข่งที่รออยู่ทำให้กระแสความคาดหวังเพิ่มมากขึ้นไปอีก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อได้รู้ว่าจะต้องเจอกับคู่ปรับตลอดกาลอย่างมาเลเซียในรอบตัดเชือก ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งศึกแห่งศักดิ์ศรีที่ไม่มีใครอยากแพ้ให้กันแม้แต่นิดเดียว ขณะเดียวกันข่าวใหญ่ที่สุดคือการลดกรอบของทีมที่ได้ฉายาว่า คนป่า ซึ่งไม่ว่าจะมองในแง่ความเก่งกาจหรือสไตล์บอลอันดุเดือด ทีมนี้ถูกคาดหวังว่าจะเป็นตัวอันตรายในรอบน็อกเอาท์ แต่สุดท้ายกลับต้องพ่ายแพ้และตอกรอบอย่างคาดไม่ถึง ทำให้เส้นทางของหลายทีมเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง โดยเฉพาะทีมชาติไทยที่ตอนแรกอาจต้องเจองานหนักกว่านี้ แต่ทุกอย่างกลับเปิดทางให้พวกเขามีโอกาสเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศมากขึ้น หากสามารถจัดการกับมาเลเซียได้อย่างเฉียบขาดในรอบรองชนะเลิศที่กำลังจะมาถึง การเจอกับมาเลเซียถือว่าไม่ใช่งานง่าย และไม่มีใครในทีมชาติไทยประมาทได้แม้แต่นิดเดียว เพราะแม้จะเคยมีช่วงเวลาที่ไทยเหนือกว่า แต่ฟุตบอลยุคใหม่ไม่มีคำว่าบทเดิมหรือสถิติเดิม วันนี้ใครพลาดคือน้ำตาตกทันทีมาเลเซียขึ้นชื่อเรื่องบอลเร็ว เกมบีบพื้นที่รวดเร็วการไล่กดดันที่ไม่ให้คู่แข่งตั้งเกมสะดวก และที่สำคัญคือการเล่นที่หนักแน่นดุดัน ทำให้ผู้เล่นไทยต้องเตรียมความฟิต ความนิ่งและสมาธิให้พร้อมที่สุด ทัพช้างศึกเองมีจุดแข็งที่หลากหลาย ทั้งเกมบุกที่คมขึ้นการต่อบอลที่แม่นยำนักเตะตัวรุกหลายคนกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มดีอย่างต่อเนื่อง รวมถึงแนวหลังที่เริ่มกลับมาเข้าที่เข้าทางมากขึ้น การเล่นแบบดึงจังหวะและเร่งจังหวะได้ตามต้องการทำให้ทีมมีมิติเกมรุกหลากหลายกว่าเดิม โดยเฉพาะอย่างยิ่งการจบสกอร์ที่ไม่เปลืองโอกาสเหมือนช่วงก่อนหน้า ทำให้ความหวังของแฟนบอลดูสดใสยิ่งขึ้น หนึ่งในประเด็นที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคือความมั่นใจของนักเตะทีมชาติไทยในตอนนี้ซึ่งดูจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เห็นได้จากการประสานงานที่ลื่นไหล การเล่นแบบไม่เกรงและความเชื่อใจในเพื่อนร่วมทีม การมีผู้เล่นมากประสบการณ์ผสมผสานกับดาวรุ่งที่กำลังไฟแรงทำให้ทีมชาติไทยมีความสมดุลมากกว่าหลายปีที่ผ่านมา สิ่งนี้เองที่ทำให้กูรูฟุตบอลหลายคน รวมถึงอดีตนักเตะชื่อดังอย่างปิยพงษ์เริ่มออกมาวิเคราะห์ว่าไทยมีสิทธิ์ไปถึงนัดชิงอย่างเต็มตัว ขณะที่อีกฟากหนึ่งของสายการแข่งขัน เวียดนามยังคงฟอร์มร้อนแรงและน่ากลัวเหมือนเดิม ด้วยสภาพทีมที่เต็มไปด้วยความเร็ว เทคนิคและความเข้าใจเกมสูงมากหากไทยสามารถผ่านมาเลเซียไปได้จริง การเจอเวียดนามในรอบชิงชนะเลิศถือว่าจะเป็นศึกที่เดือดที่สุดครั้งหนึ่งในรอบหลายปี ทั้งในแง่ของคุณภาพผู้เล่นความคาดหวังจากแฟนบอลและประวัติศาสตร์การพบกันที่เต็มไปด้วยอารมณ์ร่วม ทุกครั้งที่ไทยเจอเวียดนามไม่มีคำว่าธรรมดาและไม่มีใครยอมใครง่ายๆ ในตอนนี้แฟนบอลไทยต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าโอกาสที่กำลังเปิดอยู่ตรงหน้าคือช่วงเวลาสำคัญ ทีมชาติไทยชุดนี้กำลังแสดงให้เห็นว่าพวกเขาพร้อมสู้ทั้งแท็กติกและสภาพจิตใจ ความผิดพลาดที่เคยเกิดขึ้นในอดีตดูเหมือนจะถูกแก้ไขไปทีละจุด ทั้งในเรื่องจังหวะเสียบอลง่าย การป้องกันลูกตั้งเตะหรือเกมสวนกลับของคู่แข่งซึ่งที่ผ่านมาเคยเป็นปัญหาสำคัญ แต่ในทัวร์นาเมนต์นี้ทีมไทยจัดการได้ดีขึ้นมาก ทำให้ภาพรวมของทีมมั่นคงกว่าเดิม อีกสิ่งที่ทำให้ทีมไทยได้เปรียบคือบรรยากาศแรงเชียร์มหาศาลจากแฟนบอลทั่วประเทศ ไม่ว่าจะตามเชียร์ผ่านหน้าจอหรือติดขอบสนาม เสียงเชียร์ที่ดังอย่างต่อเนื่องสร้างแรงขับเคลื่อนให้ผู้เล่นลงสนามด้วยความมั่นใจ ความรู้สึกแบบนี้คือพลังที่มองไม่เห็นแต่สัมผัสได้ และช่วยผลักดันให้ทุกคนวิ่งเกินร้อยในทุกจังหวะ แฟนบอลไทยเองรู้ดีว่าถึงเวลาที่ต้องส่งพลังกันแบบเต็มที่ เพราะเกมรอบรองชนะเลิศกับมาเลเซียจะเป็นตัวตัดสินเส้นทางของทีมชาติไทยทั้งทัวร์นาเมนต์ หลายคนพูดว่าการที่ คนป่า ตอกรอบไปก่อนเป็นการเปิดทางให้ไทย แต่ในความจริงฟุตบอลไม่เคยง่ายแบบนั้น ผู้เล่นไทยเองก็รู้ดีว่าทุกทีมในรอบรองล้วนมีจุดแข็งและพร้อมสร้างปัญหาให้คู่แข่ง ไม่ว่ามาเลเซียจะถูกมองว่าเป็นรองในบางด้าน แต่ในเกมจริงทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้เสมอ และไทยไม่มีสิทธิประมาทแม้แต่วินาทีเดียว สิ่งที่ต้องทำคือคงสมาธิความนิ่ง แอร์และเล่นตามแผนอย่างเคร่งครัด ในด้านการวิเคราะห์ของผู้เชี่ยวชาญ หลายคนเชื่อว่าความแตกต่างระหว่างไทยกับมาเลเซียจะอยู่ที่ เกมรุกจังหวะสุดท้าย ซึ่งไทยทำได้เฉียบคมกว่าหากไทยรักษามาตรฐานเดิมไว้ได้มีโอกาสสูงที่จะยิงประตูได้ก่อนและควบคุมเกมได้ แต่หากถูกมาเลเซียทำประตูนำก่อน สถานการณ์จะเปลี่ยนทันทีเพราะมาเลเซียเป็นทีมที่เล่นเกมรับเหนียวแน่นและโต้กลับเร็วมาก การตามหลังในเกมแบบนี้อาจทำให้ทีมไทยต้องใช้พละกำลังและความเสี่ยงมากขึ้น ดังนั้นการเริ่มเกมให้ดีคือปัจจัยสำคัญที่สุด ในมุมมองแฟนบอลบางคนเริ่มมองไกลไปถึงรอบชิงชนะเลิศแล้วด้วยซ้ำ หลายคนมั่นใจว่าหากไทยเจอเวียดนามในรอบชิงจริงๆ จะเป็นเกมที่เดือดที่สุดของปีอย่างแน่นอน เพราะทั้งสองทีมต่างเป็นมหาอำนาจลูกหนังอาเซียนและผลัดกันขึ้นนำในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ไทยมีความเหนือกว่าเวียดนามในบางช่วง ขณะที่เวียดนามเองก็เคยทำให้ไทยหนักใจไม่น้อยในหลายเกมเช่นกัน การดวลกันระหว่างสองทีมนี้จึงเป็นเสมือนสงครามที่เต็มไปด้วยแรงกดดันและความคาดหวังมหาศาล ในมุมของนักเตะหลายคนพูดตรงกันว่ากำลังสนุกกับบรรยากาศและพร้อมแสดงศักยภาพสูงสุด การมีโค้ชที่สามารถวางแท็กติกชัดเจนและปรับเกมได้ดีทำให้ทีมมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น จุดนี้เองที่เป็นสิ่งสำคัญในฟุตบอลระดับชาติ เพราะเกมน้อยนัดเดียวอาจตัดสินทุกอย่างการตัดสินใจในจังหวะสำคัญต้องแม่นยำและเฉียบคมที่สุด ตอนนี้สิ่งที่แฟนบอลทำได้คือส่งกำลังใจอย่างเต็มที่ รอดูผลงานของทีมชาติไทยในรอบรองชนะเลิศที่จะเป็นบททดสอบครั้งใหญ่ หากผ่านไปได้สำเร็จเส้นทางสู่รอบชิงชนะเลิศและการเจอกับเวียดนามแบบวัดกันตัวต่อตัวก็อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม ทุกคนต่างหวังว่าทัวร์นาเมนต์นี้จะเป็นอีกครั้งที่ทีมชาติไทยสร้างประวัติศาสตร์ใหม่และยืนหนึ่งในอาเซียนอย่างสมศักดิ์ศรี